อาจารย์เปโตรก่อนที่จะพูดออกมาดื่มพระวิญญาณเลย เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ กิจการบทที่สี่ข้อสามสิบเอ็ด กิจการบทที่สี่ข้อสามสิบเอ็ดเมื่อเขาอธิษฐานแล้วที่ซึ่งเขาประชุมอยู่นั้นก็หวั่นไหว แหมระวังนะเอิร์ธเควกจะมาที่ โรงแรมทารา ในเมื่อเช้านี้ ตึกนั้นก็หวั่นไหว แล้วที่เขาประชุมกันฮะที่กรุงเทพและคนเหล่านั้นประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้กล่าวพระวจนะของพระเจ้าด้วยใจกล้าหาญใครอยากมีความกล้าเยอะๆไหม ต้องดื่มพระวิญญาณเยอะๆหน่อย ถ้ายิ่งพระวิญญาณเยอะยิ่งใจกล้าประกาศอาเมนไหมฮะโอเคจะสังเกตอีกแล้วว่า คริสเตียนในยุคแรกนั้นทุกครั้งเพื่อพูดถึงว่าเขาจะทำอะไรเขาจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในหนังสือกิจการบทที่เจ็ดข้อห้าสิบห้า กิจการบทที่เจ็ดข้อห้าสิบห้า ท่านสเตฟานโนท่านสเตเฟน ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้ได้คอมเมนต์ดูสวรรค์เห็นสง่าราศีของพระเจ้าเราจะเห็นด้วยว่าสตีเฟนตอนที่แม้จะตาย ยังเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเลยผมเชื่อเลยว่านะฮะถ้าวันหนึ่งการข่มเหงมาถึงนะ ถ้าเขาจะมาฆ่าเราเอาปืนจืนเอาเอาปืนมาจ่อหัวนะเราจะเมาพระวิญญาณเลยตอนนั้น หัวเราะเลยแล้วเราจะไม่รู้สึกเจ็บป่วยตายก็ตายเพื่อพระเยซูเราจะไม่รู้สึกเจ็บปวด เพราะพระวิญญาณจะลงมาเต็มบนชีวิตเรา อาเมนไหมฮะคริสตจักรที่ไม่ยอมรับเรื่องพระวิญญาณเต็มล้นเรื่องพระวิญญาณเทการเทของพระวิญญาณเนี่ยไม่ฉลาด เราต้องรับเรื่องการเต็มล้นของพระวิญญาณอย่าไปกลัวเรื่องการหัวเราะอย่าไปกลัวเรื่องการเมาพระวิญญาณอย่าไปกลัวเรื่องการล้มพระวิญญาณเป็นผลประโยชน์กับคริสเตียน ผีมารซาตานเนี่ยมันไม่อยากให้เรารับเรื่องพวกนี้เพราะอะไรเพราะมันรู้ว่าถ้าคริสเตียนมีมีฤทธิ์เดชเยอะเราจะกล้าประกาศเราจะมีความเราจะมีความรักมากขึ้นเราจะมีความชื่นชมยินดีมากขึ้นอาเมนไหมฮะ ใครมีประสบการณ์อย่างนั้นบ้าง อาเมนใช่ไหมฮะตั้งแต่มีพระวิญญาณในชีวิตรู้สึก ดีขึ้นรักคนมากขึ้นเลิกทะเลาะกันในโบสถ์ เลิกนินทาเลิกว่ากล่าวกันรู้สึกอะไรๆเราก็อยากจะพูดเรื่องพระเจ้าตลอดเวลาอาเมนไหมฮะ ในหนังสือกิจการบทที่สิบเอ็ด กิจการบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิจการพูดถึงคริสเตียนในยุคแรกอีกแล้ว ข่าวนี้ก็เล่าลือไปถึงคริสตจักรในกรุงเยรูซาเล็ม เขาจึงใช้บาราบัสให้ไปยังเมืองแอนทิออก และเมื่อบาราบัสมาถึงแล้วก็ได้เห็นพระคุณของพระเจ้า ก็ปิติยินดีจึงได้เตือนคนเหล่านั้นให้ตั้งมั่นคงติดสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ฟังดีๆนะฮะดูซิว่าบานาบัสเป็นคนประเภทไหนบานาบัสเป็นคนดี ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในหนังสือพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษใช้คำว่าเขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้เราต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมนไหมครับ แล้วเราจะเห็นเลยว่า ในหนังสือในในกิจการยุคแรกนั้น คนนั้นเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆพระวิญญาณบริสุทธิ์คือใคร นี่เป็นคำถามที่สำคัญมาก ไม่ทราบผมสอนคราวที่แล้วหรือยัง พระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่แค่เป็นพลังงาน พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นบุคคล เข้าใจไหมฮะพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นบุคคลพระวิญญาณพูดกับเราได้สอนเราได้ นะฮะผมอยากจะให้พี่น้องเปิดหนังสือจอห์นบทที่สิบหกข้อเจ็ด พระเยซูพูด มีความสำคัญมากพระเยซูบอกว่า อย่างไรก็ตามจอห์นบทที่สิบหกข้อเจ็ด อย่างไรก็ตามเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลาย คือการที่เราจากไปนั้นก็เพื่อประโยชน์ของท่าน เพราะถ้าเราไม่ไปพระองค์ผู้ปลอบประโลมใจใครคือพระองค์ผู้ปลอบประโลมใจ พระวิญญาณบริสุทธิ์ The Comforter ก็จะไม่เสด็จมาหาท่านแต่เราไปแล้วเราจะใช้พระองค์มาหาท่านพระองค์ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่เราต้องเข้าใจว่าพระเยซูเนี่ยอยู่ในร่างมนุษย์ พระองค์สามารถอยู่ที่ปาเลสไตน์ได้ที่ละหน พระองค์ไม่สามารถอยู่ทั่วโลกได้พร้อมกัน พระองค์ต้องกลับต้องนอนต้องกินต้องพักผ่อน ใช่ไหมฮะพระเยพระเยซูเข้านอนสมมติว่าตอนเที่ยงคืนตื่นมาหกโมงเช้าเราก็ไม่กล้าไปปลุกพระเยซูแล้วแล้วเราก็อยู่ที่อเมริกาตอนนี้เราก็ไม่กล้าเราก็ไม่มีเงินบินไปที่อิสราเอลไปเจอพระเยซูแต่พระเยซูบอกว่าดีมากที่เราจะไปดีกว่าสำหรับพวกท่านเพราะต่อไปนี้เราจะส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่ในชีวิตพวกท่าน และพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับทุกคนได้ทุกคนทุกแห่งพร้อมกันหมดทุกเวลาเราสามารถตื่นมาตีสองพูดกับพระวิญญาณก็ได้ พระเยซูพระพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่หลับไม่นอนอยู่ในชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา อาเมนไหมครับ งั้น ดังนั้นเองการที่พระเยซูเสด็จไปขึ้นสวรรค์นั้นดีแล้วและส่งพระวิญญาณมาอยู่บนชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นบุคคล ใครเคยไหม มีประสบการณ์ผมเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะฮะ ผมไปถูกเชิญไปกินร้านอาหาร แล้วก็มีคนทั้งหมดประมาณสิบคนที่นั่งที่โต๊ะอาหารนั้นผมกับพี่ดาไปกันไม่รู้พี่ดาจำได้ไหม ไปที่นั่งโต๊ะอาหารนั้นทุกคนทุกคนเป็นฝรั่งหมดเลย ตลอดสองชั่วโมงที่กินอาหาร ไม่มีสักคนเดียวคุยกับเรา เรานั่งกันนี่สองคนแล้วก็มองหน้ากันมองตากันทุกคนก็คุยกันหมดเลยเป็นภาษาอังกฤษเราก็นั่งอยู่นั้นอ่ะสองชั่วโมงอาจจะเขาคุยกับเราแค่สามคำแล้วเขาก็นั่งคุยกันต่อโจ๊กกันอะไรคุยกันหัวเราะกันเราก็นั่งกันสองคน เรารู้สึกรู้สึกถูกละเลย ไม่มีใครอยากคุยกับเรารู้สึกเหงามากเลยรู้จำเหตุการณ์วันนั้นได้ไหม พี่ดาเขาพยักหน้าว่าจำได้ เชื่อไหม พระเยซูนี่เป็นพระพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่เป็นพระเจ้าเป็นบุคคล หลายๆครั้งเนี่ย เราเป็นมนุษย์เนี่ยเราละเลยพระวิญญาณ เราไม่เคยคุยกับพระวิญญาณเราไม่เคยฟังพระวิญญาณพระวิญญาณอยากจะคุยกับเราเราก็ละเลยไม่ฟังเสียง นะฮะพระคัมภีร์พูดชัดเลยว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย เป็นบุคคลเป็นพระเจ้า พระคัมภีร์พูดในหนังสือลูกา บทที่สิบสอง ข้อสิบเอ็ดกับข้อสิบสองบอกว่า เมื่อเขาพาพวกท่านเข้าไปในธรรมศาลา และต่อเจ้าต่อหน้าเจ้าเมืองลูกาบทที่สิบสองข้อสิบเอ็ดกับข้อสิบสองผู้มีอำนาจอย่ากระวนกระวาย ว่าจะตอบอะไร หรือ จะตอบอย่างไรหรือหรืออะไร หรือจะกล่าวอะไรเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงโปรดสอนท่านในเวลาโมงนั้นเองว่าท่านควรจะพูดอะไรบ้าง พระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเราว่าเราจะควรจะพูดอะไร พลังงานสอนเราได้ไหมฮะ โอลี่บุคคลใช่ไหมบุคคลสามารถสอนเราได้พระวิญญาณเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเราว่าเราจะพูดอย่างไร ดังนั้นเราต้องฟังเสียงพระวิญญาณ เราต้องเต็มล้นเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในหนังสือกิจการบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสามบอกว่า เว้นไว้แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพยานในทุกบ้านทุกเมืองว่า เครื่องจองจำและความยากลำบากคอย ท่าน คอยท่าขอขอโทษนะคอยท่าข้าพเจ้าอยู่ พระวิญญาณบริสุทธิ์เตือน อาจารย์เปาโลว่าเมืองที่จะไปนั้น จะท่านจะพบความยากลำบาก พระวิญญาณเป็นบุคคลสามารถเตือนเราถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ อาเมนไหมฮะ ฉะนั้นต้องฟังเสียงพระวิญญาณ ในหนังสือกิจการบทที่สิบหก ข้อหกถึงข้อเจ็ดบอกว่าครั้นท่านเหล่านั้นไปทั่วแคว้นฟริเจียกับกาลาเทียแล้ว กิจการบทที่สิบหก ข้อหกถึงข้อเจ็ดพระวิญญาณบริสุทธิ์ห้ามมิให้กล่าวพระวจนะในแคว้นเอเชีย เมื่อท่านไปถึงมิเซียแล้ว ก็พยายามจะเข้าไปแว่นแคว้นบิทิเนีย แต่พระวิญญาณไม่ทรงโปรดให้ไป พระวิญญาณบริสุทธิ์นอกจากที่จะทรงสอนเราทรงเตือนเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังสามารถนำทางชีวิตเราพระวิญญาณนำทางอาจารย์เปาโลว่าอย่าไปเมืองนั้นไปเมืองนี้อย่าเข้าไปที่นั่นเข้าไปที่นี่ อาเมนไหมฮะดังนั้นเวลาที่เราทำงานรับใช้พระเจ้าหรือไปที่ไหนก็ตามเราต้องฟังเสียงพระวิญญาณ ว่าพระวิญญาณบอกเราอะไร นะฮะเราจะได้ไม่โดนลูกกระสุน นะฮะ อาเมนไหมครับ ครับ แต่เชื่อว่าไม่ต้องไปแล้วล่ะที่อิรักนะครับอาเมนครับพระวิญญาณสามารถช่วยเราได้พระวิญญาณเป็นบุคคล นะฮะคราวนี้เหตุผลอะไรที่เราลองต้องรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมอยากจะ ชี้แจงให้ฟังว่าผลประโยชน์อะไรในการรับพระวิญญาณบริสุทธิ์การรับบัพติศมาในพระวิญญาณประการที่หนึ่ง เพื่อเราจะมีฤทธิเดช หนังสือกิจการบทที่หนึ่งข้อแปดบอกว่า แต่ท่านทั้งหลาย จะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน ใครอยากมีฤทธิเดชบ้างฮะ การดำเนินมนุษย์เรานี่นะ ไม่มีฤทธิเดชด้วยตัวเองอ่ะผีมารซาตานนี่มีฤทธิเดชมาก และฤทธิเดชแล้วแล้วพลังแห่งเนื้อหนังของเราเนี่ยมันมีพลังสูงมาก เนื้อหนังของเราหรือความบาปของเราเนี่ยพยายาม control ชีวิตเราพยายามควบคุมชีวิตเรา และมีวิธีเดียวที่เราจะชนะผีมารซาตาน ชนะเนื้อหนังชนะภูตผีปีศาจพวก demons หรือชนะอำนาจฝ่ายโลกได้ก็คือเราต้องมีฤทธิ์เดชของพระเจ้า ถ้าเราจะไปรับใช้พระเจ้าเราก็ต้องฤทธิ์เดชใช้ฤทธิ์เดชของพระเจ้าเพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนัง เราต่อสู้กับผีร้ายวิญญาณชั่วดังนั้นเราต้องต้องรับฤทธิ์เดชของพระเจ้า อาเมนไหมครับ นั่นเป็นผลประโยชน์ประการที่หนึ่งรับฤทธิ์เดชประการที่สองพระคัมภีร์พูดต่อในหนังสือกิจการบทที่หนึ่งข้อแปดบอกว่าและท่านจะเป็นพยานฝ่ายเรา ทั้งในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียและแคว้นซามาเรีย พระคัมภีร์บอกว่ายังไงเราจะเป็นพยานฝ่ายพระเยซู ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่เป็นพยานให้พระเจ้าเก่งๆจะมีเป็นพยานที่มีฤทธิ์เดชเราต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมนไหมครับ และผมอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนที่ฟังคำสอนนี้ให้รีบไป โบสถ์แล้วก็ไปขอวางมือรับบัพติศมาพระวิญญาณให้เร็วที่สุดถ้าท่านไม่เคยรับบัพติศมามาก่อน บัพติศมาในพระวิญญาณนะครับ เพื่อเราจะเป็นพยานฝ่ายพระองค์ ประการที่สามผลประโยชน์ของการรับพระวิญญาณ ก็คือ เราสามารถที่จะอธิษฐานได้ดีขึ้น เพราะพระวิญญาณจะทรงนำเราในการอธิษฐานในการสรรเสริญพระเจ้าในหนังสือกิจการบทที่ขอโทษหนังสือโรมันบทที่แปดโรมบทที่แปด ข้อยี่สิบหกถึงข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่า พระวิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเช่นกันเพราะเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขอสิ่งอย่างไร แต่พระวิญญาณเองทรงช่วยขอเพื่อเราด้วยคำด้วยความคร่ำครวญซึ่งเหลือที่จะพูดได้ พระองค์และพระองค์ผู้ทรงตรวจค้นใจมนุษย์ก็ทรงทราบความหมายของพระวิญญาณ เพราะว่าพระองค์ทรงอธิษฐานขอเพื่อธรรมิกชนตามชอบพระทัยของพระเจ้าพระวิญญาณพระคัมภีร์พูดว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราในการอธิษฐาน เวลาเราอธิษฐานนี่เราต้องเสียงฟังเสียงพระวิญญาณเพื่อคำอธิษฐานของเรานั้นจะไปตาม น้ำพระทัยของพระบิดา คำอธิษฐานของเราจะเกิดผล อาเมนไหมฮะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราในการอธิษฐาน ประการที่สี่ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นครูเรา พระองค์จะสอนเราเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ จำได้ไหมเมื่อเช้านี้ผมอ่านคำพยานที่มาจากคริสตจักรความหวังแม่น้ำแห่งชีวิตเขาบอกว่าความเข้าใจในพระคัมภีร์ของพวกเขาลึกขึ้น ใครสอนเขาล่ะฮะ มนุษย์หรือเปล่าไม่ใช่มนุษย์พระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เราจะมีความเข้าใจลึกซึ้งขึ้น นะฮะพระคัมภีร์พูดในหนังสือจอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบเจ็ดบอกว่า พระวิญญาณแห่งความจริงผู้ซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้และแลไม่เห็นพระองค์ไม่รู้จักพระองค์แต่ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์เพราะเพราะพระองค์สถิตอยู่กับท่านและจะประทับอยู่ในท่าน พระพระพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระวิญญาณแห่งความจริง อาเมนไหมครับดังนั้นพระองค์จะนำความจริงของพระเจ้ามาให้เราเข้าใจ นะครับ คราวนี้ ถ้าเรารับบัพติศมาพระวิญญาณ จะมีหมายสำคัญการอัศจรรย์อะไรเกิดขึ้น เวลาที่พระวิญญาณแตะเราเนี่ยจะเกิด การมีมีมีหมายสำคัญการอัศจรรย์มี physical manifestation จะเกิด ปฏิกิริยา นะเหมือนกับเราเอามือไปโดนไฟเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยา ใช่ไหมฮะ เราอาจจะร้องอ้า หรือเราอาจจะรู้ช่วยด้วยหรือเราอาจจะมือขยับหรือตัวเราขนลุกหรือมือมันร้อนเวลาที่พระวิญญาณมาแตะเราเนี่ยมามาบนเจิมบนตัวเราเราก็จะเกิดปฏิกิริยา และปฏิกิริยาที่พูดในพระคัมภีร์ซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยเมื่อคนซ้ำแล้วซ้ำอีกเรื่อยๆเมื่อคนรับบัพติศมาพระวิญญาณก็คือการพูดภาษาแปลกๆพูดภาษาที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน อาจจะเป็นภาษามนุษย์หรืออาจจะเป็นภาษาของทูตสวรรค์ ก็ได้อาจจะเป็นผู้เราอาจจะไม่รู้จักภาษาจีนเราอาจจะพูดภาษาจีนออกมา เราหรืออาจจะเป็นผู้ภาษาที่ภาษาของทูตสวรรค์ ในหนังสือกิจการบทที่สองข้อสี่บอกว่ายังไง เขาทั้งหลายนั้นก็ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงตั้งต้นพูดภาษาต่างๆตามพระวิญญาณพระวิญญาณทรงโปรดให้พูด หนังสือกิจการบทที่สิบข้อสี่สิบห้าถึงสี่สิบหกบอกว่า ฝ่ายพวกเขาที่ได้เข้าสุนัต ซึ่งเชื่อถือแล้ว คือคนที่ได้เข้า ด้วยกันกับเปโตรก็ประหลาดใจ เพราะว่าพระของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ลงมาบนในทุกคนพูดบนอีกแล้ว บนคนต่างชาติด้วย